ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูกุ้งชุบทอดกันนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะที่ เด็กๆชอบทานแล้วก็ผู้ใหญ่ทานได้ทานดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สูตรของร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ แต่ก่อนก็เป็นเชฟในร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้ออกตัว แต่บอก เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ด้านนี้นะคะ นิดหน่อยค่ะ ยังไงก็เนี่ยจะได้มา แชร์ให้เพื่อนๆ คนที่ยังไม่เป็นลองทำไปทานดูนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ อร่อย แล้วก็ เด็กๆชอบนะคะ ค่ะ อันดับแรกเรามาแกะกุ้งกันนะคะ กุ้งเนี่ย ถ้าท่านบางท่านซื้อมาเป็นตัวแบบนี้ก็ต้องมาแกะนะคะ แต่ถ้าบางท่านซื้อมาแบบสำเร็จแล้วก็ไม่ต้องแกะนะคะ เรามาแกะเอาหัวออกก่อน เอาหัวออก เอา เปลือกออกนะคะ เก็บแต่ส่วนหางนี้ไว้นะคะ หางนี้เก็บไว้ เสร็จแล้วเราก็ ผ่าตรงหลังนะคะ เพื่อจะเอา ขี้มันออก ขี้ดำๆเส้นๆเนี่ย เสร็จแล้วเราก็กลับข้างด้าน ท้องมันนะคะ แล้วก็หั่น บั้งนะคะ บั้งประมาณ3บั้ง เสร็จแล้วเราบีบนะคะ บีบให้กุ้งมันตัวยาวขึ้นนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้ตัวยาวเพื่อจะได้เราไปชุบแล้วมันจะได้เป็นตัวยาวๆนะคะ จะได้ไม่ต้องสั้น เดี๋ยวเรามาทำอีกตัวนะคะ ได้กุ้งมานะคะ แล้วก็แกะนะคะ แกะหัวระวังมือด้วยนะคะ เพราะว่าหัวกุ้งมัน แหลม แกะเปลือกออกนะคะ เก็บส่วนหางเอาไว้ เพื่อจะเป็นที่จับนะคะ แล้วก็เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วเราก็มาผ่า หลังกุ้งเพื่อจะเอาขี้ออกนะคะ อันนี้ผ่าเบี้ยวไปนิดนึง ขี้ออกแล้ว เสร็จแล้วเรากลับข้างบั้งนิดนึง ไม่ต้องบั้งลึกนะคะ บั้งลึกเดี๋ยวมันจะขาด กับบั้งนะคะ สัก3บั้ง เสร็จแล้วเราก็บีบนะคะ บีบเพื่อให้ตัวกุ้งยาว จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะเราบั้งเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะต่อไปเราจะมาคลุกนะคะ เราจะมาปรุงรสนะคะอันนี้จะเป็นเกลือนะคะเราไม่ต้องใส่เยอะเนาะ เราโรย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 นะคะ เอามือจับนะคะเพราะว่าจะได้ control พวกเครื่องปรุงได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยนะคะพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็โรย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  ต้องใส่เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ทั้งพริกไทยทั้งนี่นะคะ พอรสชาติ พอมีรสชาตินะคะเสร็จแล้วเราก็คลุกนะคะ คลุกให้เข้ากัน ค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาตีไข่นะคะ ตอกไข่ เพื่อจะทำชุบ เพื่อจะชุบ กุ้งนะคะ
แม่จะต่อเองนะ
อันดาไม่ต้องช่วยแม่ขนาดนั้นอ่ะหนูคนไปลูก คน เมื่อกี้3ใบนะคะเดี๋ยวเราเพิ่มอีกใบนึงเป็น4ใบนะมันจะได้ชุบง่ายๆนะ4ใบ ตีให้มันแตกสิลูก มานี่ ตีไข่ให้มันแตก
คนละ
น้องอันดาอย่าบังแสงเลยลูกแบ่งแสง ได้ไข่แล้วนะคะ ต่อไปเราเอากุ้งนะคะ กุ้ง แล้วเราเอามาชุบ เกล็ดเอ้ยไม่ใช่เกล็ด
แป้ง
แป้งชุบทอดนะคะ อันนี้แป้งชุบทอด ที่ซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ หางมันด้วยนะคะ ชุบหางมันด้วย
มันจะได้สีน้ำตาลสีน้ำตาล
ได้สีสวย หาง เสร็จแล้ว2แล้วก็ ชุบที่ไข่ นะคะ
นี่มันจะได้สวย
ชุบที่ไข่เสร็จ ค่อยไปชุบใน เกล็ดขนมปังนะคะ เกล็ดขนมปัง อันนี้ยังไม่ใหญ่ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แล้วเราชุบอีกรอบหนึ่งนะคะ ชุบอีกรอบหนึ่ง ชุบ2รอบเราจะได้แบบกุ้งที่มัน พอดีนะคะ เนี่ยค่ะ กุ้งเราจะพอดีกุ้งชุบนะคะ แล้วก็วางไว้
ใส่เลย
มาชุบอีกตัวหนึ่งนะคะ
กุ้งอีก
นี่ก็จะ ชุบแป้งก่อนนะคะ ชุบแป้งก่อน เสร็จแล้วชุบไข่ ชุบไข่เสร็จชุบเกล็ดขนมปังนะคะ อีกรอบนึง จะได้กุ้งชุบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ชุบให้มันเสร็จ ให้มันหมดทุกอันนะคะ ค่ะอันนี้เราก็ ชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นไข่ กับเกล็ดขนมปังนะคะ อันนี้ ก็ใส่ลงไปนะคะ ก็จะทำเป็นขนมได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใส่ ขนมนี้ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เรามาทำขนมได้อีกนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ เติมน้ำตาล ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้จะทำให้ลูกชายทาน ก็ใส่ น้ำตาลเยอะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็คน ให้เข้ากันนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็น ผลพลอยได้นะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ ถ้ามันแฉะไปเราก็ใส่กับ เกล็ดขนมปังเพิ่มอีกนะคะ ถ้ามันแฉะเกินไป คนให้พอปั้นได้นะคะ มันก็จะออกมันหอม ไข่นะคะ หวานมันหอมไข่ โอเค เสร็จแล้ว ก็จะมาปั้นกันนะคะ ปั้นทำขนม อันนี้เราไม่ทิ้งนะคะ อันนี้เป็น ทำให้แบบ เป็นขนมอีกอย่างหนึ่งได้นะคะ นะ เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกุ้งชุบกันนะคะ ก่อนทอดเรามาคลี่ตรงหางมันออกนะคะ แผ่นะคะ เพื่อให้มันเวลาทอดไปมันจะได้สวยๆ ใส่ทอดลงไป ทอดให้สีเหลืองทองนะคะ กุ้งเราสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ สังเกตดูว่าถ้ามันสุกมันจะลอยขึ้นมานะคะ สีเหลืองทอง อันนี้ลงก่อนเพื่อน จะใกล้สุกแล้ว ยังไงคะ สีสวยเลยนะคะ สีสวย น่าทาน น่ากิน ถ้าพอดีหน่อยน่าทานค่ะ ถ้าบ้านๆเราน่ากิน ทอดให้สุกหมดทุกอันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการจัดจานกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูที่เราทอดผลงานของเรา นี่ เป็นไง น่ากินไหม
น้ำมดแดงอ่ะ
สีเหลืองทองนะคะ
ไอ้มดแดงจะไร
ไป พูดไม่เพราะเลย จัดจานนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
มีนี่อีกครับ
เพื่อเพิ่มมูลค่าให้สินค้านะคะ ลูกชายป่วน เรามาจัดจานนะคะ ถ้าทำกินก็จะทำให้ดูแบบ ดูมีราคา ดูไฮโซ <laughs> แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรนะคะ แล้วก็กินแบบไม่ต้องจัดจาน แต่เนี่ยเราจะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเรานะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นร้านอาหารนะคะ ที่ผักจัดจานก็จะมี จริงๆอ่ะมันเป็นแตงร้านนะคะ แต่นี่หาซื้อแตงร้านไม่มี มีแต่แตงกวานะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ กะหล่ำนะคะ กะหล่ำปี อันดับแรกนะคะเรามา หั่นกะหล่ำปีเลยนะคะถ้าตามร้านอาหารเขาจะมีเครื่องสไลด์นะคะแต่อย่างเราทำกิน แบบไม่ใช่ร้านอาหารเราก็ซอยเอาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซอยนะคะ ซอยเล็กๆซอยนะคะ ซอยเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะจานหนึ่งนะคะอันนี้จะทำให้ดูก่อนจานหนึ่งถ้าเรา
แม่จานอ่ะ
จัดจานหลายๆจานเราก็ ทำเยอะๆนะคะอันนี้จัดให้จานหนึ่งนะคะ อันนี้ล้างแล้วนะคะผัก เขือเทศอันนี้มะเขือเทศเราก็หั่นเป็นแว่นนะคะ จัดจาน สัก2แว่นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแตงกวาเอ้ยไม่ใช่แตงกวาเพราะว่าจริงๆแล้วเอาแตงร้านจะใหญ่เท่ากับมะเขือเทศนะคะแต่วันนี้เราไม่มีเราก็เลยจะใช้แตงร้านนะคะเอ้ยจะใช้แตงกวาโอ้ยพูดผิดพูดถูก <laughs> อันนี้จะทำให้สวยขึ้นเราเอามีดหยักมานะแต่ถ้าใครไม่มีมีดหยักก็ใช้มีดธรรมดาก็ได้ค่ะ
พูดถูกพูดถูก
โอเค ผักกาดหอมนะคะถ้าจะให้สวยอีกทีผักกาดหอมแต่เมื่อกี้ หาผักกาดหอมไม่มีนะคะเราก็ได้ผักแค่นี้นะคะ
เอาเป็นบนหัวน้ำดูนจะต้น
กะหล่ำนี้เราเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะล้างน้ำถ้ามีน้ำเย็นก็แช่น้ำเย็นนะคะแต่ถ้าไม่มีน้ำเย็นเราก็ใส่น้ำธรรมดาเพื่อให้ทำให้กะหล่ำมันกรอบนะคะ เรามาจัดจานกันนะคะปกติแล้วมันจะมีผักกาดหอมแต่เราหาผักกาดหอมไม่ได้นะคะเราก็เลยใช้ใบชะพูแทนนะคะ ก็ใส่ไปนะคะใบชะพู กะหล่ำนี้ล้างแล้วก็แช่แล้วนะคะ ใส่กะหล่ำไปนะคะ แล้วก็ เขือเทศ แตงกวานะคะ ไปเราใส่กุ้ง ใส่ขวางตัวหนึ่งนะคะ
กุ้งทุบ
ใส่สัก 4ตัว
1 2อุ้ย
เรียบร้อยจัดจานนะคะแล้วเราน้ำจิ้มของเรานะคะจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะคะบ๊วยเจี่ยนะคะที่จะเป็นน้ำใสๆประมาณนี้นะคะ ซื้อได้ตามตลาด ตามห้างนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยกินแล้วเข้ากันนะคะ
งั้นมาดูนี่ก่อน
เรียบร้อยค่ะ กุ้งชุบเรา หน้าตาน่าทานใช่ไหมคะ รสชาติก็อร่อยนะคะ
ใช่
เด็กๆชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานดี เด็กๆก็ชอบนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ